เฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมคนเดิม กองทัพนะครับ แต่ว่าผมมาในนามไม่ใช่กองทัพนะ ผมอยู่ประเทศใหม่ชื่อ อะไรอะอ่านก่อน community community อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟาร์มกัน มาเข้ามาดูประเทศสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าประเทศนี้โอ้ยไปเขียนรถเขา ประเทศนี้คนน่าจะเล่นเยอะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนนะครับผมอุ้ยน่าจะหลักๆสองร้อยเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานผมลองเข้ามาแล้วก็จะประมาณสองร้อยคนแหละหมอหกตำรวจสิบ ช่างเก้า ก็ผมลองเข้ามาแล้วเมื่อคืนนะครับ ก็เยอะอยู่นะตำรวจสิบแปดนะครับ หมอสิบหก ช่างสิบห้าประมาณนี้แหละ เป็นประเทศดาว TikTok เขาอยู่กันนะครับ <laughs> ไม่คือผมไม่ได้เจอใน TikTok อะคือผมไปเจอในแบบในเฟซอะไรเงี้ย คือผมมีเว็บหนึ่งที่ผมจะกลับเลซี่นะเว้ยแบบ แต่ว่าผมโดนรีตัวไปแล้วว่าผมเป็นตำรวจแล้วผมไม่ได้เข้านานผมก็น่าจะโดนรีตัว อาร์ สามสอง ผมก็น่าจะหายไปหมดเลยนะ ก็ เฮ้อขี้เกียจเริ่มใหม่นะครับ มาเล่นประเทศนี้ดีกว่า มากับเพื่อนเหมือนเดิม ถามว่ายังทำแก๊งกันอยู่ไหมก็ประเทศคิงเอ้ยกอดอีแลนด์ก็ไม่ได้เข้าไปเล่นแล้วนะครับผม เพราะคนน้อยด้วยสาเหตุก็คือคนน้อยตีชิงสูตรนะครับ ก็ไม่ได้ตีเพราะว่ายกศูนย์ให้เขาไปแล้ว เป็นลูกสีไม่ยอมเป็นลูกสีแต่ว่ายกศูนย์ให้เขาไปเลยก็ ย้ายกันออกมาจากประเทศนั้นแล้วนะ สาเหตุหลักๆก็คือคนน้อยด้วยตีกับเขาก็เขาไม่มัน ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะครับ ต่อยได้ ถ้าคุณดูผมคุณผมคุณก็รู้ว่าผมต่อยได้อยู่ แต่ว่าก็คือผม เอ่อ คนน้อยด้วยแหละครับผมก็นั่นแหละสาเหตุ ประเทศนี้เป็นไงก็ถือว่าดี แจกเงิน ห้าพัน นะครับผมอย่าความเครียดนะครับ ก็เลยหลอดก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือหลอดเลือดนะครับหลอดอาหารหลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ ประมาณนี้แหละหาเงินง่ายนะครับผม อาร์ สามสอง อาร์ สามสี่ มีหมดเลย รถนี้ ห้าพัน ฟาร์มรอบเมืองรอบเดียวก็ได้แล้วนะครับ ได้รถสปอร์ตง่ายๆมาขับเลย ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็แนะนำการฟาร์มหน่อยแล้วกันนะครับผมเข้ามาผมก็แนะนำเลยแล้วกันนะ เอ่อก่อนจะฟาร์มอ่ะคุณต้องซื้อของก่อนนะครับ ถ้าคุณจะฟาร์มสับปะรดคุณก็ต้องซื้อพวกที่เกี่ยวกับสับปะรดมา มะม่วง แตงโม ทุเรียน ไม้ที่ตัดเหล็กที่จีเหล็กอะไรอย่างเงี้ยก็ หาซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเฮ้ยไม่ใช่เซเว่นกะลาด กะลาดอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงกะลาดรูปดาวเนี่ย ซื้อตรงนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงกะลาดมันจะมีบอกอยู่นะครับผมตรงสร้างตัวใหม่เลย เป็นประเทศสอบ whitelist เข้ามาถามประเทศถามเกี่ยวกับการ bug อะไรข้อเดียวก็ได้เข้าแล้ว คือผมได้สอบแค่นี้จริงๆนะครับ ที่ผมบอกว่าก็ได้เข้าแล้วก็คือผมได้สอบแค่นี้จริงๆ ก็ขอบคุณที่เขารับแอดผมด้วยนะ เอาใหม่ ก็ประเทศนี้เป็นประเทศสอบนะครับผมเป็นประเทศที่สอบเข้ามาถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับผมผมโดนถามแค่ว่ากดบั๊กก็คือผมตอบไปแค่ว่าเออบั๊กก็คือตู้ปลาถ้าสมมติคุณติดตู้ปลาอยู่ใช่ปะแล้วเพื่อนกด เอฟ สิบ อุ้มคุณออกไปอ่ะ นั่นนั่นไม่ได้การนั่นไม่ได้เรียกว่าการแหกคุกนะครับผมนั่นคือการบั๊กนะ แล้วก็บั๊กที่สองก็คือถ้าคุณอยู่ในตู้ปลาแล้วเพื่อนอ่ะไปจอดรถอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นตู้ปลานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมมติว่าพุ่มไม้นี่เป็นตู้ปลาใช่ไหมแล้วเพื่อนจอดรถข้างๆคุณแล้วคุณกด shift E นี่ คุณมาดันรถอย่างเงี้ยเนี่ยสมมติว่าคุณอยู่ตรงตู้ปลาอย่างงี้ใช่ปะแล้วรถมันห่างกันใช่ปะเออแล้วก็กด shift E ปุ๊บเนี่ยคุณก็กลับมาเข็นรถแล้วคุณก็ออกมาจากตู้ปลานั่นก็คือการบั๊กนั่นเองผมตอบไปแบบนี้แล้วผมก็ได้ whitelist เข้ามาเล่นในประเทศนี้นะครับผม พูดเร็วไปไหมถ้าพูดเร็วไปขออภัยด้วยนะครับ ในประเทศนี้ผมชื่อเฟิร์สนะครับไม่ได้ชื่อเรียวหรือกองทัพแล้วเพราะว่ามีคนชื่อเรียวไปแล้วยังไงผบเรียวเห็นปะข้างบนอ่ะอืม แล้วก็กองทัพผมรู้สึกว่าผมเบื่อละ ผมก็เลยตั้งเป็นเฟิร์สละกันนะครับผมเอามาจีบสาวๆด้วยละกัน เดี๋ยวรอดู skill การจีบของผมนะครับก็เดี๋ยวมารอดูว่า ผมจะติดตามผมผมจะเป็นยังไงต่อนะครับเพื่อนๆจะมาเล่นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมจะเข้าแก๊งกับคนอื่นไหมหรือว่าจะสร้างแก๊งกันเองก็รอติดตามพวกผมด้วยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมฟาร์มรอบเมืองก็ได้ประมาณเยอะอยู่นะเพราะผมฟาร์มแค่นี้ผมได้คันนี้มาเลยเนี่ย เนี่ยผมได้คันนี้มาเลย ฟาร์มแค่เอ่อ ฟาร์มแค่มะม่วงกับ แตงโมแล้วก็ทุเรียนผมได้คันนี้มาคันละห้าพันนะครับ ถูกอยู่นะผมว่าน่าจะถูกอยู่นะครับ ก็ถูกแหละรถเริ่มต้นอะรถ เออประเทศนี้ไม่มีแจกรถเริ่มต้นนะครับผมก็ถ้าใครเข้ามาก็ซื้อของ ให้พอดีแล้วเหลือตังค์ไว้พันหนึ่งแล้วไปร้านรถนะครับซื้อรถมาพันหนึ่งก่อนแล้วก็มาฟาร์ม โอเคฟาร์มแค่นี้แหละรอบเมืองก็ได้แล้วหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นรถไม่แพงนะครับผมประเทศนี้รถน้อย รถไม่แพงด้วย ก็ถ้าใครเข้ามาเจอผมก็ทักทายผมได้นะครับผมอยู่ประเทศนี้ก็ตั้งแต่บ่ายถึงถึงหกโมง แล้วก็มาอีกทีก็สามทุ่มจนถึงตีสองตีสามประมาณนี้แหละครับผมก็อยู่กับเพื่อนๆนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ประเทศไว้ใต้คลิปโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยเออ ลืมบอกว่า war zone ไม่ได้อยู่ในเมืองนะอยู่นอกเมืองตรงนี้นะครับถ้าใครจะมาต่อยก็ เรียนเชิญเบอร์ผมก็เบอร์นี้เลยนะครับ สามเจ็ด ในสามสองเจ็ดหกนะครับผมก็ประมาณนี้แหละโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมจุ๊บ